สวัสดีครับ วันนี้ครับกล้วยเบสคาร์ออโต้นะฮะจะพามาดู MU-X ปี สิบเจ็ด พี่ สภาพดีเกินราคาไปชมพร้อมกันเลยครับ ครับผมมาชมพร้อมๆมาเลยฮะ มาดูกันเลยพี่สวยมากๆเลยฮะคันนี้ วี ไอ พี นิดๆนะพี่นะมีที่แต่งที่ขนของไว้ข้างบนหลังคาด้วย คันนี้ออกจาก Adventure พร้อมกับ วี ไอ พี นิดๆเนาะดูฮะ สภาพดีมากเลยพี่ดูฮะ สีขาวมุกเนาะดูฮะ ของแต่งครบๆดูเลย อุปกรณ์ครบๆฮะ ดูฮะ ดูเลย สภาพรวมๆแล้วถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะพี่นะ แอบเข้าไปดูข้างในมาแล้วหรูด้วย แล้วก็ใช้งานน้อยด้วยฮะ คุ้มมากๆเลย ผมบอกให้ ดูเลยฮะพี่ อุปกรณ์ครบเลย มีที่ไว้ขนของข้างบนด้วยเวลาไปป่าหรือไปทำอะไรไปครอบครัวเงี้ยพี่ดูฮะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในพร้อมๆกันครับ ครับผมมาชมสภาพภายในกันเลยฮะ คันนี้เป็นโทนสีน้ำตาลอ่อนนะพี่นะน้องกล้วยให้ดูทุกมุมเลยดูฮะ เป็นไงฮะ สภาพดีมากๆเลยพี่ ตัวนี้เป็นตัวขับสองนะพี่นะน้องกล้วยให้ดูทุกมุมเลยเป็นไงฮะ นี่มีจอด้วยนี่ฮะ ขออนุญาตฮะ ดูเลย รวมๆแล้วถือว่าดีมากๆเลยฮะ ดูนะฮะ สวยมากๆเลยฮะ วี ไอ พี สุดๆเลยคันนี้ดูพี่ ราคาก็ไม่ราคาไม่แรงนะ ผมถือว่าราคาดีมากๆเลยฮะดูฮะ มีจอไว้ดูหนังด้วยฮะ เป็นไง วี ไอ พี สุดๆครับ ไม่น่าเชื่อเลยเบสคาร์ออโต้เปิดตัวราคาแค่นี้เนาะ สภาพดีแล้วก็ใช้งานไม่เยอะด้วยพี่ บอกเลยฮะ มาคันนี้มาโทนหรูหน่อยๆนะ มาแนวหรูหน่อยๆนะ เบาะสีน้ำตาลเนาะ ไงฮะ ดูเลย เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์แล้วไปดูห้องเครื่องพร้อมกันครับ ครับผม คันนี้เลขไมล์แค่แสนโลพี่ แสนโลเท่านั้นพี่ มาดูกันเลยครับ คันนี้เครื่องยนต์ สามพัน นะ แรงด้วยสวยด้วยบอกเลยฮะ เป็นไงฮะ ทุกอย่างในสภาพเดิมหมดเลยนะพี่นะ ดูฮะ นี่ฮะกล้วยบอกเลยถ้าเครื่องยนต์หลวมมีปัญหานะนี่แค่ดึงออกมา ควันจะออกขโมงโฉงเฉงเลยดู เป็นไงฮะ ทิ้งไว้นาทีหนึ่งยังไม่ขึ้นเลยควัน สภาพแบบนี้ราคาแค่นี้พอรับได้ไหมครับผม สวัสดีครับผมกล้วยเบสคาร์ออโต้นะฮะรถมือสองสภาพเยี่ยมก็ตามสภาพนะพี่นะเหมือนคันเนี้ยก็บอกเลยฮะตามสภาพตามสภาพเบสคาร์ก็แบบนี้แหละพี่เพราะเรามีทีมชงทีมช่างคอยดูแลครบวงจรฮะ ครบวงจรเลยรวมไปถึงเรื่องธนาคารด้วย ทุกธนาคารฮะเป็นเครือข่ายของเบสคาร์ออโต้ทั้งหมดครับคุณพี่ไม่ว่าคุณพี่จะอยู่ตรงไหนของประเทศไทย ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรซื้อได้ครับขึ้นเหนือล่องใต้กล้วยส่งมาหมดแล้วพี่ไม่ต้องเห็นรถเลยบอกให้ส่งไปถึงที่เลย กล้วยส่งมาหมดแล้วครับรวมไปถึงการบอกต่อด้วยไม่ว่าพี่อยู่เหนือประเทศไทยฮะแค่บอกต่อก็ได้ตังค์ใช้ครับอย่างน้อย ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทถ้าคนที่พี่แนะนำมาจองปิดจบกับเรารับเงินเลยครับอย่างน้อย ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทวันนี้กล้วย เบสคาร์ ออโต้ สวัสดีครับ